ตลาดซัมเมอร์ที่ดีของแมนยูเซ็นมาได้ทั้งหมด ห้า คน ได้ตำแหน่งที่ต้องการทุกตำแหน่ง และอัปเดตเรื่องการปล่อยยืมตัวจาดอน ซานโช
มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน สำหรับมานูเอล อูการ์เต้ครับ ผู้เล่นคนใหม่ของแมนยูเนี่ย ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าแมนยูตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเขาได้ตั้งแต่ปิดดีลเลนี่ โยโร่ไม่กี่วันครับ โอ้โห ก็เรียกว่านานมากๆแล้วนะ แมนยูเนี่ยต้องการอูการ์เต้และอูการ์เต้ก็ต้องการมาแมนยูเท่านั้น ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่เคยคิดที่จะออกจากดีลนี้เลยนะครับ เรียกว่าสุดท้ายเนี่ย มานูเอล อูการ์เต้ก็ได้มาสวมเสื้อแมนยูอย่างเป็นทางการ โอ้โห แฟนบอลอย่างพวกเราก็ดีใจเช่นกันครับ ถึงแม้อาจจะมาช้าหน่อยนะนะ เออ แต่สุดท้ายก็ได้มากองกลางตัวรับที่เราต้องการนั่นเองครับ มาร์ค คริชลีย์ครับ และรอรี่ วิทเวลนะ นักข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic รายงานว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยจะยังคงเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะช่วง deadline ของตลาดเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาถือไพ่ในมือเสมอไปนะครับ เมื่อมีการประกาศเปิดตัวมานูเอล อูการ์เต้ด้วยค่าตัวเบื้องต้น ห้าสิบ ล้านยูโรเนี่ยไปก่อนแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้เนาะ ซึ่งเป็นนักเตะที่เป็นเป้าหมายด้วย และเป้าหมายของแมนยูอย่างที่บอกไปก็เซ็นสัญญามาได้ครบเรียบร้อย แต่ยังมีหนึ่งอย่างครับที่ยังคงค้างคาก็คือการขายจาดอน ซานโชครับ หรือว่าอนาคตของเขาเนี่ยว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเอง ก็เรียกว่ามีการเจรจากับทั้งเชลซีแล้วก็ยูเวนตุสครับ แต่การเจรจากับยูเวนตุสเนี่ยไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ และซานโชเนี่ยก็เลือกเชลซี การหารือกับเชลซีนั้นมีการเริ่มต้นไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ โดยมีโอกาสนะครับที่จะแลกเปลี่ยนตัวกับราฮีมสเตอร์ลิงอย่างที่ข่าวออกมาเนาะ แต่แมนยูครับไม่ได้ต้องการนั่นเอง สุดท้ายเนี่ยเชลซีเสนอเงื่อนไขการยืมตัวครับ พร้อมออปชั่นซื้อขาด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะอยู่ที่ ผลงานของซานโชนะครับ ก็จะถูกเปิดใช้นั่นเอง ถ้าสมมติว่าทำผลงานได้ดี ราคาก็จะดีนั่นแหละประมาณนั้น ทุกอย่างเนี่ยก็ตกลงกันเสร็จสิ้นครับ ก่อนปิดตลาดพอดี ก็ด้วยเหตุนี้ครับ แมนยูก็เลยทำธุรกิจทุกอย่างครับในตลาดเนี้ยสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายได้นั่นเองครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีประกาศ การประกาศออกมานะครับของซานโชเนี่ย ถ้าสังเกตเนาะยังไม่มี Official ออกมา ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับก็ได้รายงานครับว่าดีลของซานโชเนี่ยที่ย้ายไปเชลซีไม่ได้มีปัญหานะครับ คือยังไงเนี่ยซานโชก็จะเป็นผู้เล่นใหม่ของเชลซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไงก็ต้องรอดูกันเนาะ รอ Official เนี่ยแหละ ก็อย่างที่บอกไปครับ ตลาดปิดไปเรียบร้อยครับ สุดท้ายเนี่ยเราได้มา ห้า คนด้วยกันนะครับ โจชัว เซิร์กซี กองหน้าตัวเป้า เลนี่ โยโร เซนเตอร์แบ็ก มัธไทสจ์ เดอ ลิกต์ เซนเตอร์แบ็ก นูสแซร์ มาซราอุย แบ็กขวา และมานูเอล อูการ์เต้ กองกลางตัวรับครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่เราได้ตัวตามที่ต้องการจริงๆนะ ตำแหน่งเนี่ยถูกต้องครับ กองหน้า หนึ่ง คน เซนเตอร์แบ็ก หนึ่ง คน และกองกลางตัวรับ หนึ่ง คนนั่นเอง เรียกว่า อื่นๆเนี่ยก็คือเป็นเป็นเสริมมานั่นเองนะฮะ ก็เรียกว่าต้องชื่นชมทีมงานชุดใหม่ครับ อย่าง เอ เนออส นะครับ ที่สามารถปิดดีลตามตำแหน่งที่เราต้องการได้ครบ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าระบบกับทีมเรานะครับ แล้วก็ทำผลงานกันได้ดี ถึงแม้ว่า สอง เกมแรกโอเค มันชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่งอะแหละ แต่ระบบการเล่นมันก็ดูดีขึ้นนะครับ คือสิ่งที่ต้องปรับปรุงก็อย่างที่บอกไปก็คือเรื่องการเสียสมาธิพลาดลูกง่ายๆนี่แหละ กับการจบสกอร์ครับที่ต้องเฉียบคมขึ้น สิ่งนี้ยังไงเอริก เทน ฮากเนี่ยต้องแก้ไขให้ได้ครับ ไม่งั้นผมว่าซีซั่นนี้เขารอดยากจริงๆนะ ถ้าเขาไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันได้นั่นเอง ซึ่งตัวผมเองผมหวังนะ หวังให้เขาทำให้ได้ครับ แล้วก็พัฒนาทีมของเราเนี่ยให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้เช่นกัน ยังไงก็ต้องรอติดตามดูกันครับ แดงเดือด พรุ่งนี้วันอาทิตย์นี้เนี่ยก็ขอชนะให้ได้ก่อนละกัน รับรองครับมันจะคล้ายๆกับ อ่าฤดูกาลแรกของเทนฮากอะ คือถ้าชนะลิเวอร์พูลได้ผมว่า กำลังใจมาแรงฮึดมาแน่นอน ยังไงก็ขอให้กำลังใจเชียร์กันนั่นเอง ให้ชนะให้ได้ ผมก็หวังนะว่า ขอร้องละชนะเถอะนะ มาลุ้นกันวันพรุ่งนี้ครับ ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ